สวัสดีครับ นานานักตกปลา ทุกท่านครับ พอดี วันนี้จะมี ทริคง่ายๆนะครับ
แต่พรุ่งนี้พี่ก็ต้องเอาทำเอง
ที่พอจะ
ไม่ถ้าเอาไปสอบเสร็จอะ
ใช้งาน
ไม่พี่ก็ต้องทำเองอยู่แล้วนะ
แก้ไข
ใช่ไหม ใช่ไหม
แก้ขัดไปก่อนนะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
สำหรับ ปัญหาเขาควายนะครับ เขาควายที่มันเริ่มมีอาการเสียนะครับ บางที หลายๆท่านอาจจะยัง หาอะไรไม่ได้หรือว่า
ไม่ใช่พวกนี้มันไม่เห็นก็เก่งอยู่แล้ว
ยัง
แต่ปั๊บเจอวิ่งเก่งมากกว่า
ไม่พร้อมจะเปลี่ยนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารออะไรหรือว่าอะไร แต่ว่าเราต้องการใช้รอกใช้อะไรอย่างเงี้ยนะพอดีอันเนี้ยผมทำมาหลายทีแล้ว เอาเข้าเรื่องเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ ไม่ได้มีอะไรก็มีอุปกรณ์ที่เอาไว้ถอดนะครับอะไรประมาณเนี้ย ส่วน หลายๆคนที่เคยทำคลิปเคยทำอะไรไปแล้วที่เขาบอกว่า ใช้ขวดตัดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่เอามาลองตรงไอ้ตัวเขาควายอะ ก็ ผมก็ว่ามันก็สะดวกดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมสูตรของผมจะใช้ตัวนี้ครับ เม็ดโฟมจากที่เราเอาไว้ตกหน้าดินเนี่ย
แล้วจะเข้าห้องเลยไหม
มันเหลือๆร่วงๆแล้วก็เก็บมานะครับแล้วก็กะดูให้มันเข้าไปได้ในถ้วยรอง ไอ้ ตัวเขาควายครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้ตัวเนี้ยไอ้เม็ดโฟมเนี่ยเวลามันใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะแฟบลงใช่ไหม มันเหมือน มันจะช่วยให้ตัวเขาควายมันยังให้ตัวได้ ไม่ฝืดไม่หนืดมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ว่าเวลาเราใช้ไปสักพักนะแต่ใช้หลายเดือนเลยนะใช้ทีหลายเดือนเลยเวลาเราเปลี่ยนไปแล้วอะเนี่ยผมเปลี่ยนประมาณ 2-3 ครั้งแล้ว กับรอกตัวนี้นะ คือเปลี่ยนทีมันอยู่ได้หลายเดือนเลยรอกตัวนี้ผมใช้มาปีกว่าแล้ว ไอเดียเนี่ยผมได้มาจากรอกตัวเก่าพอดีรอกตัวเก่าผมมันเขาควายมันก็สึกนี่แหละแล้วก็ สั่งไปมันรออะไรเราก็ รอนะไม่รู้จะทำยังไงก็ลองเอาขวดตัดเอาอะไรบ้างมันก็บางทีเขาควายมันก็วิ่งดีบางทีมันก็ไม่วิ่งเงี้ยพอมาใช้ตัวเนี้ยผมว่าช่วงแรกๆที่เราใส่ไปมันโอเคเลย ดีเลยอันนี้เราก็ถอดออกมา มันยังมีอันเก่าคาอยู่นะ โฟมอันเก่านะหมายถึงว่าโฟมอันเก่า อันนี้ก็จะเป็นเขาควายเนาะ เขาควายมันก็จะอยู่นี้ อันนี้ก็จะเป็น มันจะมีเศษอันเก่าอยู่ ข้างในมันจะมีเศษอันเก่าอยู่ เคาะออกมาก่อน โอ้เคาะไม่ออกแป๊บนึง นี่ ออกมาก่อนปึ๊บ อันนี้คือเศษอันเก่านะครับเอาหายไปไหนแล้วนี่ มันแต่แล้ว ข้อดีของมันคือตอนเราใส่ไปกลมๆใช่ไหมพอนั้นมันก็จะขันเข้าไปมันก็จะค่อยๆฟีบลงฟีบลงแต่ว่ามันดีตรงที่ว่า มันไม่ตายตัวไงมันก็เหมือนกับมันยังนุ่มๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ดีนะพูดถึงอะ แล้วก่อนนะเม็ดนี้มันจะใหญ่ไป เปลี่ยนเม็ดก่อน หาเม็ดเล็กๆก่อน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแล้วแต่คนสะดวกนะ ใครสะดวกใครรออะไรได้ใครสั่งใหม่ได้อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ก็แนวทางสำหรับ คนที่หาแนวทางในการแบบ อยากทำอย่างผมอะหาวิธีการซ่อมอยู่ที่อะไรอยู่ก็คร่าวๆประมาณนี้อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะเอาเม็ดโฟมใส่เข้าไป แล้วเราก็ขันใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปก็ประมาณตึงๆมือครับก็ประมาณตึงๆมือ เนี่ยอยู่แล้ว ใช้ได้หลายเดือนครับเชื่อผม แจ่มแน่นอน ตอนลืมถ่ายตอนแรกมันไม่วิ่งเอ้ยมันวิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งมันเริ่มมีอาการผมก็รีบเอามาเปลี่ยนก่อนผมไม่ได้รอจนมันกึกไปเลยแล้วก็มาไอ้นี่นะ อันนี้ก็ พอดีไม่ได้ถอดสายออกนะ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ ไปแล้ว พอดีผมไม่ได้ถอดสายออก ไม่ได้ถอดออกจากคันนะไม่ได้ถอดสายออกจากคัน มันก็จะ เห็นได้น้อยแต่ว่ารับรองเลยว่าวิธีนี้ใช้ได้ 100% มันก็กลับมาโยกเหมือนเดิมมันก็วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเดิมครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ใช้ได้ครับใช้ได้เรื่อยๆเลย คือมันจะลดการ คือเราซื้อมาตอนแรกเนี่ย มันก็เต็มใช่ไหมพอเราใช้ไปมันก็จะเกิดการสึกหรอพอมันสึกหรอเนี่ยเรารู้แล้วมันสึกหรอจากตอนแรกอะ ถ้าเราเอาอะไรแข็งๆเข้าไปลองเนี่ยพวกเศษขวดที่เราตัดเป็นวงกลมใส่เข้าไปเนี่ยคือมันก็จะสึกหนีเข้าไปสึกหนีเข้าไปเรื่อยๆแต่พอมันเป็นเม็ดโฟมอ่ะความที่มันนุ่มอ่ะมันจะเข้าไปยัน มันไม่ได้เข้าไปเสริมเป็นแผ่นชิมใช่ไหมเราตัดเป็นแผ่นชิมเหมือนเราตัดขวดเป็นแผ่นชิมอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันแค่เป็นแบบเป็นเม็ดโฟมที่มันนุ่มมันก็จะค่อยๆบี้ค่อยๆบี้เข้าไปแล้วมันก็เหมือนให้ตัวเป็นสปริงอ่ะตอนแรกที่จะทำมาคิดว่าจะเอาสปริงปากกาตัดใส่แต่ผมว่า มันจะลำบากวุ่นวายก็เลยคิดได้ว่าเม็ดโฟมใส่อันนี้ครับใช้ยาวๆ ใช้ยาวๆเลยหลายเดือนพอมันเริ่มมีอาการกึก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 ก็เปลี่ยนใหม่ ถุงหนึ่งก็5 บาท ใช้ยันลอก พัง มันยังอย่างอื่นพังไอ้นี่ยังเหลืออยู่เต็มถุงเลยแล้วมันเป็นของที่คนตกปลามีอยู่แล้วไง ก็ ลองดูเป็นแนวทางครับ มาแนะนำกันครับเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆสนุกกับการตกปลา โอเคครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ